มีแบตเตอรี่ด้วยนะคะ
มีอะไรนะ
มีแบตเตอรี่ด้วยนี่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่เหรอ วันนี้น้องทำอะไร
น้องไม่ทำเป็นขายค่ะ
ขายอะไรคะ
ขายอะไรเยอะแยะก็ได้ค่ะ
เนี่ย
เอาแบตเตอรี่ไหมคะ
ไม่เอาค่ะ อยากได้ตุ๊กตาหมี
โอเคค่ะ
ตัวเล็กๆตัวหนึ่งค่ะ
จ่ายตังค่ะ
ตังค์ไม่มี เอาตังค์มาก่อน
ไม่มี อันนี้แบตเตอรี่
อันนี้ตังค์
อันนี้เป็นแบตเตอรี่ไม่ใช่
มีไหมจะขายไหมตุ๊กตาตัวเล็กๆ อยากได้พี่เต่าตัวเล็กๆอ่ะ ตัวเล็กเล็กๆมากเลยอ่ะ ขอพี่เต่าตัวสีฟ้าได้ไหมคะ
อ้าวนี่กับอัน ลูกเต่ากับพ่อเต่านี่ นี่ไงสองตัว
กี่บาทอะคะ
สองตัวค่ะ
สองตัวกี่บาท
สองอันค่ะ
กี่บาทนะ
สองค่ะ
2 บาทเหรอคะ
ค่ะ
อ่ะ นี่ค่ะ2 บาท เอาเต่ามาค่ะ ขายอะไรอีกคะ
กับมีด้วยค่ะ
กับหมีเหรอ อยากได้ไม่อยากได้ฮิปโปจังเลยอ่ะ มีหรือเปล่านะ
นี่ค่ะมีอยู่ตรงข้างค่ะ
มีเหรอคะ โอเค
อยู่ตรงข้างมีค่ะ
กี่บาทคะ
1 บาท1 บาท
อ่ะ1 บาทค่ะเอาฮิปโปมาค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วมีตัวไหนที่น่าสนใจอีกคะ ตัวไหนที่มันนิ่มๆน่ารักน่ารัก
ตัวนี้เหรอคะ ไม่เอาคะ
ไม่เอาค่ะ
ตัวนี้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 คะ
เอาค่ะ ขายไหมคะ
แม่คะปะแม่คะต้องจ่ายตังก่อน
แล้วขายไหมคะ พี่หมีตัวนั้นขายไหมคะ
ขาย
กี่บาทคะ
1 บาท
1 บาท เอาค่ะ เอาพี่หมีมาสิคะ ขอบคุณค่ะน่ารักจังเลย น่ารักน่ารุนมีปลาหรือเปล่านะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีปลาเหรอ ปลาตัวสีฟ้าๆมีไหมนะ
ไม่มีมีแต่ปลา มีแต่ปลานี่นะ
ไม่มีปลาเหรอคะ
ไม่มีปลาแม่พองไม่มีปลาสี
จริงๆเหรอ ปลาสีฟ้า
ฟ้าค่ะ
ไม่มีจริงๆเหรอคะ
มีแต่ปลา มีแต่ปลา มีแต่ปลาสีแบล็คค่ะ
และปลาสีอะไรคะตัวนี้
ปลาวะปลาสีไว้กับปลาสีแบล็คกับปลาสี บลู
บลู
กับอันนี้บ้าง
ขายหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ค่ะ1 บาทค่ะ
อันนี้ขายหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ขายเหรอคะ
ไม่ขาย
ทำไมอะคะ
อันนี้ได้ค่ะ
หมอนไก่นั่นเหรอ
มันไก่ค่ะ
ชื่ออะไรนะหมอนตัวนี้ชื่อ
1 บาท
ชิกเลต้า
ไก่ ชิคเก้นเลต้า1 บาทค่ะ
ค่ะก็ไม่อยากได้ค่ะอยากได้พี่หมีสีเขียวค่ะ
จ่ายตังค่ะ
กี่บาทคะ
1 บาท
ตังอยู่ไหนตังหมดแล้วแน่เลยอะ พี่หมีมาค่ะ แล้วขายอะไรอีกคะ มีเต่าอีกไหมคะ
นี่กับนี่
ขายตัวไหนอ่ะ
กับนี่
อ๋อนี่ซื้อแล้ว
กัน
ขายตัวไหนคะ
ตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ
กี่บาทเอ่ย
1 บาท
1 บาทค่ะ
ไม่ใช่1 บาท
อ่ะ1 บาท เอามาสิคะตัวไหน โอ้โหแพงจังเลยอ่ะตัวเล็กนิดเดียวขายตั้ง1 บาท
อันนี้ตัวเป็นชิตเตอร์ไม่ใช่ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็ก
ก็แพงตั้ง1 บาทเนี่ยลดให้หน่อยได้ไหม
โอเค1 บาท
ลดให้หน่อยสิ
โอเค
ลดให้หน่อยแพง
โอเค
คืนตังมา1 บาทค่ะ
นี่ไงตังอ่ะ
อืมแล้วพี่หมีตัวใหญ่นี่กี่บาทคะ
1 บาท
ก็เอาค่ะ
1 บาทค่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนอยู่ไหมคะจะจ่ายตังค่ะคุณ
หมดแล้วค่ะปิดร้านหรือยังคะ
ยังไม่หมดทีค่ะ
ไม่มีตังค์แล้วค่ะหมดตังค์แล้วค่ะ
เอา
ปิดร้านได้เลยหรือยัง
ยัง เปิดร้าน ไม่ปิด
ไม่ปิด
ไม่อยากปิด
ไม่อยากปิด
กลับบ้านได้เลยจ้าบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายเลยซื้อของเสร็จแล้วบ๊ายบายเลย
บ๊ายบายกลับบ้านยินดีนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวค่อยมาซื้อของใหม่ คุณตีตังเยอะนะ ป๊าป๊า